ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
สนุกกันเป็นประจำแบบนี้อย่าว่าท่านผู้ชมสนุกเลยครับทางเราก็สนุกสนุกนะครับเพราะรายการ
เอาก็ คุณเคยเห็นป่ะ
อ่า
คุณเคยเห็นป่ะ
อ่า
ไม่เคยผมไม่เคยเห็นแบบนี้
ผมก็ไม่เคยเห็น
ผมก็ไม่เคยเห็น
อ่า
ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคนเราเอาทิชชู่เนี่ย
อ่า
มาเช็ดขี้มูกน้ำมูกเช็ดตัวเองเช็ดน้ำมูกเสร็จแล้วเช็ดหน้าต่อ
อ่า
เคยเห็นใครก็ทำแบบนี้ไหม
ทำไมไม่เช็ดหน้าแล้วค่อยมา
ทำไมไม่เช็ดหน้าก่อนอ่ะ
ก่อนแล้วมาหือ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เป็นมุกอะไรยังไม่
มุกอะไรล่ะ
คือ
ออกอากาศเลย
ก็รู้มุกเล่นกันเฉพาะพวกเราไงพี่อ้อเขาส่งมาเนี่ยหนูไม่ได้เช็ดจมูกด้วยซ้ำ
อ๋อ เออจริงๆ
อืม
หนูรับมาปุ๊บหนูก็เช็ดหน้าซึ่งใจความสำคัญของพี่อ้อส่งมาให้หนูเนี่ยต้องการให้หนูเช็ดจมูก
เออ ใช่
ขออนุญาตแป๊บนึง
อย่างเงี้ย
แล้วเอาไปเช็ดหน้าอยากจะตีไงตอบจดหมายเหอะ
อืม
เขียนจดหมายมาถามเรื่องความสะอาดบ้างนะครับ
มา
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
ดิฉันกับเพื่อนๆเนี่ยที่
เช็ดหน้าบ้างไหม
เช็ดหน้าตลอดวัน ดิฉันกับเพื่อนๆที่สนิทกันเนี่ย เกือบ10 คนเรามักจะนัดกันทานข้าวทุกวันอาทิตย์
อ๋อ ดีมากดีมาก
อืม
อาทิตย์ละครั้งทุกครั้งที่เจอหน้ากัน
ต้องมีเพื่อน
เราจะมีหัวข้อมาเมาส์กัน
อืมโอ้เมา
ครับ
หรือว่า
นี่
สนทนาแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาทิตย์นี้เราคุยกันเรื่องการแต่งงาน
นะฮะ
อืม
ครับ
ได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะ
อืม
ถ้าได้แต่งงานกับคนที่ใช่ ทุกวันจะเป็นวันวาเลนไทน์
โอ้โห
โอ้ถูก
ถ้าแต่งงานกับคนผิด ทุกวันจะเป็นวันเชงเม้ง
ถูก
ถ้าแต่งงานกับคนขี้เกียจ
อืม
ทุกวันจะเป็นวันแรงงาน
โอ้
อืมเออจริง
เออ
ถูกเออ
จริง
ถ้าแต่งงานกับคนรวยทุกวันจะเป็นวันตรุษจีน
ทำเอง
โอ้
อ๋อ มา
แต่ถ้าแต่งงานกับ คนทำตัวเหมือนเด็กทุกวันก็จะเป็นวันเด็ก
อืม
ใช่
ถ้าแต่งงานกับคนขี้จุ
อืม
ทุกวันก็จะเป็นวัน April Fool อะไรนะ
April Fool Day
April Fool Day
วันโกหกวันโกหก
ก็คือวันโกหกใช่
อ่า
แต่ถ้าไม่แต่งงานเลยทุกวันจะเป็นวันประกาศอิสรภาพ
ครับคุณสมศรีเขียนมา คุณสมศรีน่ารักมากเลยคุณสมศรีครับแต่ที่
ถ้าไม่แต่งงาน
ไม่ใช่แต่ที่ประชุมกัน10 คนเนี่ยที่ว่าเนี่ย
มีใครอยู่ฮะ
คุณสมศรีอายุ65แล้วนะครับ เพื่อนคุณสมศรีก็65ขึ้น
ครับ
นะฮะยังจะมา ไอ้โน่นไอ้นี่กันอยู่อีกเหรอแต่งงานเถอะครับแต่งงานแล้วมีความสุข
แต่ว่า
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
เดี๋ยวความสุขทำไมต้องกัดฟันด้วยครับ
ฮะ เวลาที่คุณมีความสุขคุณอยากให้มันเล็ดลอดฟันคุณออกไปเหรอ คุณก็จะกัดมันเก็บไว้ เอางี้ดีกว่า
คุณสมศรี
คุณสมศรีถามมาบอกว่าแล้วดูนะสมควรจะแต่งงานหรือไม่แต่งงาน
ในหมู่อายุ60กว่า
ไม่คุณไตรภพขาดิฉันอยากรู้ว่าทำน้ำเก๊กฮวยให้อร่อยทำยังไงปัดโธ่คุณสมศรี
เอ้ย
เขาถามน้ำเชอรี่น้ำสตรอเบอรี่อะไรว่าคุณถามน้ำเก๊กฮวย
ใครจะรู้
แต่ลองดูดีๆเราจัดให้
ครับ
ท่านผู้ชมดูดีๆนะแล้วท่านจะรู้ว่าทำน้ำเก๊กฮวยกินเองดีกว่า
ครับไม่ยากเลยครับคุณสมศรีน้ำเก๊กซิมเนี่ยนะ
เก๊กฮวย นี่เขายิ่งบอกให้เร็วๆเขายิ่งบอกให้เร็วๆ
น้ำเก๊กฮวยทำง่ายมากเลยนะครับคุณไปซื้อดอกเก๊กฮวยแห้งมาตามร้านจีนอะไรต่างๆนานาวิธีทำง่ายๆเก๊กฮวย50 กรัมเข้าใจไหม50 กรัมคือครึ่งขีดนะครับ
ประมานนี้
นำลงไปลวกในน้ำเดือด30 วินาทีคือครึ่งนาทีน้ำเดือดนะครับแล้วนะเอาตักขึ้นแล้วก็ราดด้วยน้ำเย็นหรือแช่น้ำเย็นเลยแล้วก็เอาขึ้นเพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวและไม่ให้มีกลิ่นสาบแค่นี้อย่าเกินกว่านี้นะครับหลังจากนั้นนำผ้าบางครับมาห่อนะครับให้แน่นผ้าขาวบางถ้าคุณอยากจะได้สีเหลืองมากขึ้นใส่ลูกพุดครับโชว์ลูกพุดหน่อยครับใส่ไป 2-3 ลูกครับตัวนี้จะเร่งสีทำให้เหลืองมากขึ้นครับแต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นจะให้มันชุ่มคอคุณใส่ชะเอมเทศ 2-3 แผ่นลงไป ทั้งหมดมัดให้เรียบร้อยอย่าให้มันแตกออกมานะคุณตั้งไฟเอาน้ำ5 ลิตรไปต้มให้เดือดก่อนอย่าเพิ่งใส่นะฮะไอ้เจ้าห่อนี้เก็บไว้เมื่อน้ำเดือดปั๊บปิดไฟครับปิดไฟแล้วถึงจะเอาห่อใส่ลงไป ปิดฝาทิ้งเอาไว้ให้กลิ่นมันออกนะครับสักประมาณ5 นาทีเสร็จเรียบร้อยคุณเอาไอ้เจ้าห่อนี้ออกเด็ดขาดทันทีมิเช่นนั้นมันอาจจะเลยหอมกลายเป็นเหม็นไปได้ หลังจากนั้นขั้นตอนที่เหลือง่ายๆครับก็คือเอาไว้ให้เย็นคุณจะเติมน้ำตาลแนะนำว่าน้ำตาลกรวดจะดีที่สุดนะครับแล้วคุณก็กินได้สามารถเอาเก็บไว้ได้และที่สำคัญทำซ้ำได้อีกหนึ่งครั้งนะครับไอ้เจ้าห่อเนี่ยที่เราห่อมัดผ้าขาวบางไว้แต่ลดน้ำลงครึ่งหนึ่งจาก5 ลิตรเหลือ2 ลิตรครึ่งทำได้อีกหนึ่งครั้งถูกแสนถูกเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้จริงๆ
ประโยชน์ของเก๊กฮวยช่วยดับกระหายช่วยเพิ่มความสดชื่นช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากความดันสูงช่วยบำรุงโลหิตและก็เพิ่มการไหลเวียนโลหิตของร่างกาย
ครับ
เก๊กฮวยนี่นะใช่ไหม
เนี่ยกำลังร้อนลงร้อนในนะโอ้ยถ้ากินแก้ฮวยปั๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะดี
มีฤทธิ์เป็นยาเย็นดับพิษร้อนในได้แล้วผมอยากจะบอกให้ฟังนิดหนึ่งเก๊กฮวย1 กิโลกรัมอย่างดีเลยเนี่ยนะก็560 บาท
นะ1 กิโล
1 กิโลกรัมนี่เยอะมากนะแต่ที่คุณณวัฒน์พูดเมื่อสักครู่นี้แค่ครึ่งขีดเอง
50 กรัม
ทำน้ำได้ตั้ง5 ลิตร
1 กิโล
ซื้อมาถูกมาก
1 กิโลกรัมคุณทำได้20 ครั้งอ่ะ20 ครั้งแต่ละครั้งทำได้น้ำ5 ลิตร
ใช่
แล้วทำซ้ำอีก2 ลิตรครึ่ง โททเบ็ดเสร็จแล้วได้7 ลิตรครึ่งโอ้ทำไมรวมตัวเลขเก่งจังเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ต่อขอบคุณมาก
บวกได้
ไม่
เจ็ดเดี๋ยว
ตอนเด็กๆตั้งใจเรียนมาก
7 ลิตรครึ่งเยอะมาก
7 ลิตรครึ่งต่อ50 กรัมนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าทำกินเองมากมันประหยัดมากๆนี่โปรดิวเซอร์ผมนี่ผม
แล้วจริงๆ
นะ
บอกให้จะทำน้ำเก๊กฮวยโชว์ไปซื้อมาขนาดนี้เลย
โอ้เยอะมาก
นี่ซื้อมาหมดนี่เลยเพราะอะไรผมถามว่าทำไมทำแบบนี้อ๋อกะจะเป็นอาชีพเสริมนะฮะ
เดี๋ยวนะ
จริงๆแล้วนี่เอามาแค่ตัว1ตัว4นะ
โปรดิวเซอร์ผม พออ๋อเหรอ
ฮะ
ยังอยู่ในห้องเป็นกระสอบนะ
ที่ป่ะ
เอาซื้อมากระสอบเลย
คือเป็นกระสอบเลย
อ๋อ ถึงว่าเดี๋ยวผมบอกว่าเอ๊ะตอนที่จะบอกคนดูว่าเราทำน้ำเก๊กฮวยกันดีกว่ามันถูกดีอะไรเขาบอกไม่ ฝ่ายบัญชีมาบอกว่าเบิกไป 20,000
อ๋อ นี่แกซื้อ
อ๋อ
โหถ้า20,000นี้ต้มทั้งตำบลเลยนะ
อย่างนี้ผมต้องเรียกว่าเก๊กซิมร้อนในต้องกิน
รอได้ ต้องกิน
แก๊กหกหวย
เก๊กฮวย เฮ้ย มีประโยชน์ มีโทษน้อยรู้จักกินรู้จักใช้เราเจริญ
ไว้
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ตือโต้กระเพาะหมูตุ๋นครับ
อ้าว ไม่มีน้ำเหรอ
อร่อยมากนะ
นุ่มเนาะ
มันอร่อยเพราะตัวมันเองไม่ต้องน้ำจิ้ม
ใช่
ถ้าผมหยิบไอ้ก้อนใหญ่ได้เนี่ยผมหยิบเลย
นี่
หยิบกลับบ้านเลยอะ ครัวคุณต๋อย